ขณะนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะนาย phiphat ekphaphan ค่ะ เข้ามาควบคุมดูแล เรื่องของชาวมาเลเซียนะคะจำนวนห้า ห้ารายนะคะที่เข้ามาในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ
เจอแต่น้อง
ชาวต่างประเทศ ที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกนี้นะคะเราจะนำมาพักที่โรงแรมเดอะพาร์คค่ะ
เปลี่ยนง่ายเลยครับ คุณเคสที่ไปตามอาจารย์คนนี้ก็เปลี่ยนมาก็มา ใช่ครับเนี่ยคนรับมาให้ มาเลย เอ่อ มีวิภาดาคนไหน วิภาดา อาอยู่ตรงนั้นแหละ สุนิสา เอ่อ สุกันตา ใช่ไหม
พรพรประภากับวิภาดาพี่น้องอ่ะคู่กัน พี่น้องคู่กันเอาสุนิสามาต่อ เอาเอาระวัง แล้วก็ ผมก่อน
ไอ้ชื่อเนี่ยมาจากไหนมา
นี่นี่เขาแจกใช่ไหม เขาแสงเหรอโอ้โห
ก็คือ
เดี๋ยว ผู้ว่าการจังหวัดนะครับ แล้วมารับน้องๆนะลูกนะ และและครั้งนี้เราก็จะให้ ได้พักโรงแรมที่มีการดูแลอย่างดี มีห้องเป็นสัดส่วนนะฮะ อ่าเราจะมีอาหารให้กินทุกมื้อเลยนะครับ เพียงแต่ขอให้ลูกๆอดทนนิดนึง สิบสี่วันนะลูกนะ นะครับสิบสี่วันเพื่อประเทศชาติของเรา นะเพื่อให้เขาสบายใจกันว่า เราปลอดภัยแล้วเราก็ มีความสุขที่เรารู้ว่าลูกๆของเราก็จะปลอดภัยครับ อดทนกันแค่เพียงสิบสี่วันครับ อันนี้มาจากรัฐไหนครับเนี่ย ที่มาจากมาเลเซียอยู่มาเลเซีย อยู่อยู่รัฐอะไรไม่รู้ที่อยู่อยู่อยู่ เค แอล นี่คืออะไรอ่ะ กาลันตันป่ะ อ๋อกัวลาลัมเปอร์ อ๋อกัวลาลัมเปอร์นะฮะไปอยู่ที่อยู่ที่เดียวกันหมดเลยไหมครับ อันนี้อยู่ปีนังอันนี้ปีนังนะ ครับ งั้นเดี๋ยวก็ อ่าพวกเรา วิธีการสื่อสารก็เดี๋ยวเราจะอยู่ในกลุ่มไลน์ใช่ไหม
ก็มาจากรัฐ
ครับ
วิธีการ
เดี๋ยว
ปีนังด้วยนะคะเป็นชาว
ตั้งตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา
เดี๋ยวดึงเขาเข้ากลุ่มครับ
ไทยนะคะเป็นชาวไทย
ครับ
แล้วก็มี consult ในกลุ่มครับ
อ่าเดี๋ยวเชิญผู้ว่าเขาด้วยนะ
ครับได้ครับ
ผู้ว่าก็จะเข้ามาพูดจามาพูดคุยกับเรานะลูกนะ
ค่ะ ทั้งหมดก็จะ
ก็คิดว่าต้องขอบคุณพวกเราที่
เข้าสู่กระบวนการคัดกรองนะคะเฝ้าระวังสิบสี่วัน
ได้ไปทำงานเพื่อที่จะได้เงินมีเงินตราเข้ามาประเทศเรานะถือว่าพวกเราเป็น คนที่มีประโยชน์กับประเทศของเรานะฮะ เดี๋ยววันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย ที่หกก็ต้องกลับไปสิบสี่วันเนาะ วันที่สุดที่เท่าไหร่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าหกเจ็ดแปดสิบเก้านะสิบเก้าที่สุดแล้วเดี๋ยวก็แต่เรารับลูกๆไปส่งที่บ้านอยู่บ้านกลางหมดเลยอันนี้อยู่ที่ไหนฮะ
วังทอง
ตำบล อันนี้วังนกแอ่นนะหนูว่าลูก วังนกแอ่น บ้านกลางบ้านกลางแล้วหนูว่าลูก
น้องๆที่
เอานะครับอ่ะโอเค
เดินทางมาในครั้งนี้จำนวนห้า
อ่าแล้วมีเดี๋ยวทาง
ได้ครับ
คนนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเจ้าพนักงานควบคุมโรคออกคำสั่งเชิญด้านโน้นที่เขาจะซักประวัติ
ก็มาจาก มาเลเซียนะคะ
ครับเดี๋ยวเชิญลูกๆเชิญทางนี้เลยครับ
เป็นคนพิษณุโลกค่ะ เป็นคนอำเภอวังทองนะคะ
เขาจะซักประวัติแล้วก็
เป็นคนอำเภอวังทอง
ออกคำสั่งกักตัวครับ
เชิญนะเชิญครับลูกเชิญ เชิญทางนี้เลยนะลูกนะออกทางนี้เลย
ให้น้องแอด
ยังเอวันไหนอยู่ผู้ว่ามีอะไรคุยกับผู้ว่า
คือว่าแต่ละวันต้องทำ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนน้องเข้าห้องเราจะมีชุด safety kit พวกนี้วางไว้ให้เบื้องต้นก่อนเข้าห้องครับที่เป็นหนึ่งชุดนะในนี้ประกอบด้วยเจลล้างมือครับซึ่งล้างบ่อยๆครับล้างมือบ่อยๆนะครับ ที่สองก็คือถุงขยะให้สำหรับใส่ถุงขยะทั่วไปพอเต็มน้องเอาออกมาทิ้งด้านหน้าเรามีถังไว้ให้นะครับถังไว้ให้เขียนว่าขยะทั่วไปนะ อันอันที่สามก็คือ มีคู่มือนะครับสำหรับโรคนี้มีทุกอย่างเลยขั้นตอนต่างๆนะครับ ครับขั้นตอนการกำจัดขยะอันนี้ที่สำคัญก็คือว่า หน้ากากอนามัยของหนูนะ สมมติคนหนึ่งใช้วันละหนึ่งชิ้นเสร็จแล้วนะครับให้เอาออกมาทิ้งด้านหน้านะครับเปิดประตูมาเจอถังขยะก่อนนะครับเพราะว่าจะต้องมีการฆ่าเชื้อทุกวันทางโรงแรมก็จะดำเนินการให้นะครับครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามี เอ่อเทชชู่นะครับเพื่อน้ำมูกน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับ แยกถุงขยะไว้ใบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วออกมาทิ้งด้านหน้าในถังที่ทิ้งทิ้งแอสนะ นะครับเดี๋ยวทางโรงแรมก็ได้จัดการให้นะครับ ครับ แล้วในในถุงนี้มีแมสผ้าให้ ครับแมสผ้านี่สามารถทำความสะอาดได้เองนะครับ
จะมา
ใช้วันละครั้งเอ่อหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งวันแล้วทำความสะอาดนะครับมีให้สองชิ้นนะครับอันนี้ใช้สำหรับในการดูแลตัวเองตอนระหว่างระหว่าง
คัดกรองสอบสวนโรคนะคะ ก็จะเข้า สู่กระบวนการ
เนาะ
คัดกรองโรค
โอเคนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวทีมพยาบาลเขาจะขออนุญาตพูดคุยเกี่ยวกับประวัติการเดินทางเกี่ยวกับการปฏิบัติตัว โอเคแล้วก็จะถึงนะครับ
ขออนุญาต ขออนุญาตตั้งขออนุญาตตั้งเกี่ยวกับเรื่องอาหาร
เดี๋ยว อ่า
ครับเดี๋ยวอย่างนี้ อ่าชื่อห้องชื่อห้องนะ ชื่อห้องแล้วจะมีใบนี้ไว้ให้ ทีนี้เรื่องเรื่องค่าที่พักนะไม่ต้องห่วงทางผู้ว่าการจังหวัดท่านมีงบประมาณจัดการให้ในเรื่องค่าอาหารเนี่ยตั้งแต่มื้อนะตั้งแต่มื้อเช้านะครับ
สำหรับโรงแรมแห่งนี้นะคะ
จะมีใบนี้ให้โทรหาป้าแตนเนี่ย
ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะคะ
ในช่วงเวลาที่ผมกำหนดไว้เนี่ยเจ็ดโมงครึ่งนะครับเจ็ดโมงครึ่งกับสิบเอ็ดโมงคือมื้อกลางวันและสี่โมงเย็นคือมื้อเย็นนะครับเขาจะจัดอาหารให้ท่านอยู่ในกล่องประมาณห้าสิบบาทที่คือ
สิบสี่วัน ซึ่งน้องๆที่เข้าสู่กระบวนการกักกันก็ยินยอมที่จะ
แล้วยังไงอยู่ในกลุ่มไลน์นะ
ถ้าอยากทานมันอยู่จุด
รับผิดชอบค่า
อ่า
โทรคุยได้ใช่ไหม
ใช้จ่าย
ครับโทรคุยได้
แล้วน้องก็อยากจะทานนู่นทานนี่อะไรเขาเบื่ออะไรเงี้ย
อ่า ทีนี้ทีนี้เบื่อเนี่ยก็คือโทรไปสั่งป้า
ค่ะสำหรับ
อ่า
เลยแล้วในช่วง
กรณีนี้ทั้งห้าคนนะคะทาง
ในช่วงระยะเวลาช่วงเช้าวันปกติเนี่ยผมจะให้ลูกน้องมาส่งทุกวัน
จังหวัดพิษณุโลกนั้น จะรับผิดชอบค่าใช้จ่าย
แล้ววันหยุดเนี่ยเดี๋ยวทางป้าเขาจะขับรถมาส่งที่เคาน์เตอร์ไว้เวลาแจ้งไว้เนี่ยให้บอกเลขห้องด้วย จะได้รู้ว่าใครสั่งอะไร
แล้วเวลารับส่งอาหารใครส่งที่ส่ง
นะ ถ้ามีมีปัญหาเรื่องอาหารอะไรเนี่ยมีเบอร์โทรนะ
แล้วส่งอาหารใครส่ง
ติดต่อมาให้
ใครส่ง
อ่าวันวันวันธรรมดาปกติปภจะมาส่งให้เสาร์อาทิตย์
ส่งไปวางที่หน้าห้อง ไม่ใช่เป็นแล้วไปวางหน้าห้องไปวาง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว
ทาง
บอลเขาจะติดต่อมาเอง
โรงแรม
วางไว้ให้ข้างหน้าครับผมมารับได้ตามเวลา
อ๋อที่เย็น
ครับ ครับ
อาจุดส่งอาหารส่งอะไรไปวางเลย
ถ้า ถ้ามีญาติเขาของมาให้วางที่วางตรงนั้นแหละครับแล้วน้องไปหยิบ
เราก็แค่ออกมาหยิบเฉยๆไม่ต้องเดินนะครับ
เราก็ออกมาเอา
ครับเข้าใจนะครับอาทางทีมหมอเป็นเป็น เป็นลูกๆข้างในเลยครับ
นั่งกันไหนกันไหน
ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการสอบสวนโรคนะคะว่า คนมาจากไหน ได้สัมผัสกับใครบ้างได้ไป แหล่งที่มีความเสี่ยงสูงหรือไม่นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนี้มีความเสี่ยงสูงหรือไม่นะคะเพื่อการป้องกันโรคต่อไป
ครับอ่าเราได้ทราบข่าวนะจาก อ่า ศูนย์โควิดหมู่บ้านนะทั้งดินทองและทั้งบ้านกลางนะได้รายงานเข้ามาว่า อ่ามี น้องๆของเราเนี่ยลูกๆหลานๆของเราเนี่ยไปทำงานที่ อ่ามาเลเซียนะฮะกลับมาเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่น้องๆกลับมาจากต่างประเทศเนี่ยนะฮะเราก็ต้องมากักกันที่ local quarantine ของเราคือ The Park ที่เราจัดไว้แล้วนะฮะ อ่าพอเราทราบเนี่ยเราก็สั่งการให้ เอาน้องๆมากักที่นี่ไม่ไม่ใช่ว่าจะไป อ่า เอช คิว หรือ Home Quarantine ที่บ้านมันไม่ถูก อ่าถูกหลักการที่เราได้ดำเนินการนะฮะ ซึ่งอันนี้เราก็ได้ หารือกันแล้วเราก็ วางแผนแล้วก็ประสานงานกันนะฮะในการรับน้อง อ่าเข้ามาอยู่ใน อ่า local quarantine ของเรานี่นะครับ ซึ่งน้องๆก็ให้ความร่วมมืออย่างดีนะฮะ อาจจะออกจากนี้จากนี้ไปก็อีกสิบสี่วันก็คือวันที่สิบเก้าเมษายนนะฮะน้องๆก็จะได้ออกจากเดอะปาร์คนี้นะฮะ เรามีการ วาง กำลังไว้นะฮะ ดูแลความปลอดภัยของน้องๆนะฮะ จากเทศบาลนครแล้วก็จากทางที่ทำการปกครองจังหวัดนะเป็นอปพรและอสนะฮะ รวมทั้งมีชุดของสาธารณสุขจังหวัดหน่วยควบคุมโรคเนี่ยนะฮะ ในการแนะนำนะฮะขณะนี้น้องๆก็กำลังกรอกประวัติแล้วก็ทำประวัตินะฮะ สำหรับการส่งอาหาร การใส่หน้ากากการทิ้งขยะ การติดต่อประสานทางกลุ่มไลน์เรื่องต่างๆเนี่ย เราก็มีข้อแนะนำให้หมดนะฮะ อันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกเราเราก็คิดว่าที่เรากำหนดโรงแรมเดอะปาร์คเป็น local quarantine ก็จะเป็น ที่ที่มีความสะดวกสบายแล้วก็ มีความปลอดภัยนะครับ
อีกสถานที่หนึ่งก็ที่เราเตรียมเอาไว้อะค่ะ
คือเราเตรียมที่นี่ไว้ก่อนนะที่นี่มีตั้งสามโซนเลยนะฮะ มีตั้งเจ็ดแปดสิบห้องนะฮะ หากว่าตรงเนี้ย มีความ หนาแน่นแล้วก็เต็มเนี่ย เราก็จะมีการสำรองไว้นะฮะเรามีสำรองอีกหลายแห่งฮะแต่ขั้นต้นเนี่ยเราเอาตรงนี้ก่อนครับ
อยากให้ท่านผู้ว่าอธิบายหน่อยครับ การที่ผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศมาพักที่นี่เนี่ย มันจะช่วยป้องกันยังไงได้บ้างให้ให้ประชาชนได้เข้าใจแบบง่ายๆครับ
ครับคือประชาชนที่ไปต่างประเทศมานะฮะ แล้วเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราจะดำเนินการอ่า local quarantine กักตัวอยู่ที่นี่นะฮะสิบสี่วันเพื่อเฝ้าดูอาการนะฮะ หากว่าเขามีอาการ อุณหภูมิสูงมีน้ำมูกเจ็บคอและไอเนี่ย อันนี้เราก็จะดำเนินการ ส่งให้คุณให้หมอดำเนินการตรวจ นะตรวจดูโรคโควิดนะตรวจโควิดทันทีนะฮะ แล้วก็ หากว่าครบกำหนดสิบสี่วันแล้วเนี่ยนะฮะร่างกายแข็งแรง เราก็จะส่งกลับไปที่ภูมิลำเนาเขาครับ สำหรับ อีกพวกหนึ่งที่เป็นคนไทยที่อยู่ภายในประเทศ และสัมผัสกลุ่มเสี่ยงนะฮะสัมผัสกลุ่มเสี่ยงเนี่ย ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะจะมีเรามีสามโซนครับ โซนที่หนึ่งก็คือโซนสัมผัสกลุ่มเสี่ยงสูงนะก็จะอยู่ใน ที่ที่ตรงนี้นะฮะ กลุ่มที่อยู่ในจังหวัดและไม่ได้มาจากต่างประเทศก็อยู่อีกโซนหนึ่งนะฮะเราแบ่งเป็นสองโซน ไม่ไม่ไม่แยกไม่ไม่ปนเปกันครับ
ครับเบื้องต้นน้องยินให้ความร่วมมือดีไหมครับ
ให้ความร่วมมือดีเป็นอย่างยิ่งฮะน้องมีความเข้าใจนะฮะ และน้องก็เต็มใจที่จะมาร่วม ดูแลความปลอดภัย สิบสี่ วันณที่โรงแรมเดอะปาร์คนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะซึ่งได้ให้